เหรียญเหรียญดอลลาร์นะครับซึ่ง มีเท่าไหร่เราก็รับนะฮะรับไม่อั้นเลยนะครับยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทกันเลยที
สลามและสวัสดี FC นะครับวันนี้เนี่ยผมจะไปนัดรับเหรียญนิดหน่อยที่อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ของอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ
วันนี้นัดรับเหรียญ2เหรียญด้วยกันนะครับที่ปั๊มปตท.อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะครับซึ่งเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญดอลลาร์นะครับซึ่ง มีเท่าไหร่เราก็รับนะฮะรับไม่อั้นเลยนะครับยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับขอฝากอย่างเดียวนะครับเหรียญพวกเทรดดอลลาร์แบบนี้ห้ามขัดห้ามล้างห้ามเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ยังห้ามเช็ดเลยนะครับไม่งั้นราคาตกได้นะครับอย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เนี่ยครับมันมีรอยนะครับทำให้ราคาตกนะครับรอยยาวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับแล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้าจะขายร้านผมนี่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใบรับรองค่าใบเซอร์หรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับ
ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันชัดๆกันนะครับวันนี้ผมจะได้เหรียญอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเหรียญที่นัดรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ มีเท่าไหร่เราก็รับซื้อนะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ย เป็นเหรียญที่ยอดนิยมเลยก็ว่าได้นะครับผมยินดีรับซื้ออยู่เหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับถ้าไม่มีตำหนินี่ก็เริ่มต้นที่ 3,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้ามีตำหนินะครับก็ราคาก็จะลดลงนะครับอย่างเช่นถ้าเหรียญนี้เนี่ย มีรอยยาวเลยครับ มีรอยยาวแบบนี้เลยทำให้ราคาตกนะครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเนื้อเงินเนี่ยผมฝากตลอดเลยนะครับว่าเหรียญนี้ได้มาแบบไหนก็ขายแบบนั้นเลยนะครับอย่าไปขัดอย่าไปล้างอย่าไปเช็ดแม้กระทั่งกับกระดาษทิชชู่ก็ห้ามเช็ดไม่งั้นราคาตกได้นะครับแต่ว่าเหรียญนี้ไม่ใช่มาจากการ เช็ดหรือว่าจากใดๆทั้งสิ้นนะฮะอาจจะโดนอะไรข่วนเข้าไปนะครับตรงนี้ถ้าเราดูนะครับ จะเป็นเส้นยาวแบบนี้ทำให้ราคาตกเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีตำหนิเนี่ยก็อย่างต่ำๆก็เหรียญละ 3,000 บาทนะครับดำๆแบบนี้ก็ปล่อยแบบนั้นเลยนะครับอย่าไปยุ่งกับมันนะฮะบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าเห็นดำๆแบบนี้ ก็นึกว่าไม่สวยก็เลยไปขัดหรือว่าไปล้างให้มันสีขาวนะครับทำให้ราคาตกนะครับอันนี้ก็ต้องปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับอย่าไปยุ่งกับเขานะครับ แล้วก็ผมจะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับร้านผมเนี่ยถ้าใครส่งรูปมาเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีค่าใบรับรองไม่มีค่าใบเซอร์หรือว่าค่าใบประกันสินค้านะครับก็ส่งรูปมาก็ตีราคาฟรีระวังจะโดนมิจฉาชีพเขาหลอกนะครับผมฝากเกือบจะทุกคลิปทุก EP เลยนะครับว่า ถ้าร้านไหนหรือว่าเพจไหนนี่ตีราคาหลักแสนนะฮะอย่างเช่นเหรียญนี้เขาตีราคาแสนสองแสนเพื่อล่อเราไง เพื่อล่อให้เราโอนค่าใบรับรองค่าใบเซอร์อะไรของเขาเนี่ยอย่างต่ำๆเนี่ยเขา มีค่าใช้จ่ายของเขา500ถึง 1,500 บาทนะครับระวังเขาจะหลอกเรานะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายร้านผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับเช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับหรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือ เขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27 กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี3ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200 กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส3คาร์ลอส4พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่9หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญ20 บาท3รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระ 200 บาทนะครับ เราดูตรงนี้นะฮะวาระ 200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ อันนี้ก็ 600 บาทนะครับ
ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้น สามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นเลขแดงคือเลข123จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ